สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้มีโอกาสได้มาตกปลาที่บ่อ บึงสำราญนะครับแพรกษาซอย 8D นะครับผม ตอนนี้เรากำลังเดินทางเข้าบ่อนะครับ สภาพบ่อก็จะเป็นทางเล็กๆเข้าไปแบบนี้นะครับ วิ่งตามทางมาเรื่อยๆเลยนะครับ ทางจะเข้ามาลึกหน่อยนะครับ ผมวิ่งตามทางไปเรื่อยๆใกล้ถึงเราจะเห็น งานเขตก่อสร้างนะครับ ผมมันจะมีรถแมคโครอะไรขุดดินอยู่นะครับ ทางฝั่งซ้ายมือนะครับ ผมมองไปทางขวามือก็จะเป็น เมืองโบราณนะครับ จะถึงบ่อแล้วนะครับ ผมตรงนี้นะครับ ตรงข้างหน้าเลยนะครับ ผมวิ่งตรงมานะครับ สังเกตบ้าน หลังคาสีฟ้านะครับ เราจอดตรงนี้นะครับ เราจอดจ่ายตังค์ตรงนี้นะครับ ผมเจ้าของบ่ออยู่ตรงนี้ครับ ถึงแล้ว
วันนี้พอดีผมมีกุ้งฝอยมาด้วยนะครับผม แต่มันตายแล้วนะผมลองเกี่ยวตกดูนะครับ ตัวนี้ผม ใช้ตกสปิวนะครับผมตกสปิว หย่อนไม่ไกลมากครับ ประมาณสักเมตร2 เมตรนะครับ ตกเป็นชุดลอยนะครับผม ไปแล้วครับ ได้แล้วครับ สายสวยๆนะครับผม ช่วงเช้าเคยหย่อนดูมันข้างล่างมีเป็นกิ่งไม้นะครับผมแต่เห็นปลามันขึ้นดีนะครับ ก็ลอง ปรับเป็นสปิวนะครับ ตกทุ่นลอยดูนะครับผม ผมใช้เหยื่อกุ้งฝอยนะครับ กุ้งฝอยกับปลานิลนี่คือเป็นอะไรที่คู่กันเลยนะครับผม ขายดีครับกุ้งฝอยให้การต้อนรับดีมาก ตกกินตกกินเลยนะครับ มันนะครับผม สายใช้8 ปอนด์นะครับ แล้วก็สายชิ่งใช้ PE 1 ข้างบนมีกิ่งไม้ต้องระวังนะครับ ตัวเล็กผมก็ใช้2ตัว3ตัวขึ้นไปนะครับ เผื่อจะได้ปลาใหญ่ครับผม เกี่ยวข้างนะครับ ข้างโคนหาง3ตัวนะครับตัวเล็กผมใช้3ตัว กองปลาขึ้นเพียบเลยนะครับ ผมหย่อนตรงปลาขึ้นเนี่ยครับ ไปแล้วครับ ปลาบูนะครับผม ตัวนี้กินกุ้งนะครับปลาบู ผมลองใช้ขนมปังดูนะครับผมเมื่อเช้าใช้กุ้งนะครับ บ่ายมาใช้ขนมปังเกี่ยว ฉีกมาเป็นชิ้นเล็กแบบนี้นะครับ พับ แล้วก็เกี่ยวสับไปนะครับผม ก็เกี่ยว ขึ้นมานะครับบีบตรงตูดเบ็ดนะครับ แล้วก็หุ้มด้วยเหยื่อ กำไปแบบนี้เลยนะครับผม ระยะ5 เมตรนะครับ ก็กินดีนะครับผม ขนมปังต้องใจเย็นนะครับผม ต้องรอให้ทุ่นจมจริงๆนะครับถึงวัด ติดแล้วนะครับ ลอยมาเลย เหยื่อหมูหมักน้ำแดงนะครับผม ตกได้นะครับหมูหมักน้ำแดง3 นิ้วนะครับ เต็มปาก เกี่ยวกุ้งเปอร์เซ็นต์ได้ตัวจะมีเยอะนะครับ รอทุ่นจมรอวัด กุ้งฝอยตายก็ใช้ได้นะครับ ส่วนตัวใหญ่ก็รอลุ้นเป็นจังหวะเอานะครับ ก็ตีซ้ายขวาย้ายไปเรื่อยเลยนะครับ เพราะว่าปลามันมีทั่ว โยนไปกินเลยนะครับผม เปอร์เซ็นต์ได้ตัวเยอะนะครับเกี่ยวกุ้ง ขั้นจุ่มน้ำเลยครับ รอทุ่นตั้ง แล้วก็กอตั้งทุ่น ไม่งั้นไม่ทันปลานะครับ โดนแล้วนะครับ ตัวเล็ก2 นิ้ว เก็บไปก่อนครับ โยนปุ๊บคันจุ่มน้ำเลยนะครับ ตั้งหางทุ่นรอเลย จมแล้วนะครับ2 นิ้ว ไหลแล้วครับ ติดตาแล้วครับตัวนี้ ทางนี้บ้าง โดนนะครับ เตรียมปากเลยนะครับผม เก็บแต้มไปเรื่อยๆนะครับ เล็กบ้างใหญ่บ้าง ปลายสายนะครับผมใช้ตะกั่ว3 กรัมนะครับผม สายจากรอกก็8 ปอนด์ สายชิ่งนี่ก็สาย PE 1นะครับผมใส่เบ็ดเบอร์2ยาวก็สายชิ่งยาว2 นิ้วนะครับ ตกสปิวนะครับตกสปิว เกี่ยวเหยื่อนวดนิ่มนะครับนี่นะครับ ปั้นเป็นเม็ด แบบนี้ ก็ปรับระดับทุ่นให้มันได้นะครับผม แล้วก็โยนไปเลย เทคนิคก็คือเมื่อเราโยนไปแล้ว รีบเอาคันจุ่มน้ำเลยครับแล้วก็รีบตั้งทุ่นให้ไวนะครับ กอสายให้ทุ่นมันได้เลย เพราะปลากินไว ได้แล้วครับ ตัวนี้ก็3 นิ้ว ตัวนี้ก็2 นิ้วกว่า เก็บไว้ก่อนด้วย ถ้าเงียบแสดงว่าหมดนะครับ ขยันตีไปเรื่อยๆครับ เก็บแต้มไปเรื่อย เล็กบ้างใหญ่เล็กบ้างใหญ่บ้าง โยกซ้ายขวาครับ เล็กจัดก็ปล่อยไป ได้ไซส์นะครับตัวนี้ ตัวนี้เกี่ยวท้องนะครับ
ได้ปลาตะเพียนนะครับผมตัวนี้ตัวใหญ่นะครับ ใหญ่ทีเดียวเลยนะครับผม กับเหยื่อก็เป็นเหยื่อนวดนะครับผมเหยื่อนวดปั้นเท่าปลายนิ้วก้อยนะครับ เกี่ยว สำหรับเหยื่อวันนี้ผมใช้เหยื่อขนมปังหมักเนยนะครับ เรื่องของตัวนี้ แล้วก็ผสมลำครึ่งถุง ลำคั่วครึ่งถุงครับ เหยื่อที่ปั้นตกก็จะเป็น เหยื่อนวดนะครับทำเป็นเหยื่อนวด แล้วก็มีผสม ตัวนี้เอาไว้ผุ่นๆเอาไว้อ่อย ส่วนตัวเกี่ยวก็ บางทีก็ปั้นเม็ดนะครับเอาตัวนี้ปั้นเม็ดแล้วก็มีกุ้งฝอยมาด้วย <coughs> แล้วก็มีขนมปังฟาร์มเฮาส์ แล้วก็ มันหมูนะครับผม เปอร์เซ็นต์ที่ได้นะครับก็จะได้กับ ตัว ปั้นเม็ดนะครับปั้นเม็ด แล้วก็เหยื่อกุ้งฝอยเปอร์เซ็นต์ได้ตัวจะดี สำหรับ หมูหมักน้ำแดงก็ได้นะครับผม แต่ว่า เปอร์เซ็นต์ มันกินช้านะครับกินช้า แล้วก็รอนานผมก็เลย เน้นตัวเหยื่อนวด แล้วก็กุ้งฝอยนะครับผม ส่วนขนมปังฟาร์มเฮาส์ ก็ช่วงเช้าก็ปั้นก็ได้อยู่ แต่เปอร์เซ็นต์ก็ไม่เท่าไหร่
มาดูผลงานรวมวันนี้นะครับ ก็ได้เยอะอยู่นะครับวันนี้ ตัวใหญ่ก็จะเป็นตะเพียนนะครับ แล้วก็มีปลาบู่1ตัว นอกนั้นก็ปลานิลไซส์3นิ้วนะครับ3นิ้ว4นิ้ว วันนี้ได้ใหญ่กว่าครั้งที่แล้วนะครับผม ถือว่าดีขึ้นนะครับ ผมตกที่ตรงหัวสูบนะครับผม พอได้อยู่ครับวันนี้ เดี๋ยวลองเอาไปชั่งกิโลดูนะครับ ปลาวันนี้นะครับชั่งได้5โล4นะครับผม5โล4นะครับ หลังจากที่ตกมาได้ก็เอามาแปรรูปนะครับผม ตัวนี้ปลานิลก็ผมผ่าหลังนะครับ ผ่าหลังแล้วก็บั้งนิดหน่อยคลุกเกลือนะพรุ่งนี้จะเอาไปตากนะครับผม ทำเป็นปลาแดดเดียวนะครับ ส่วนที่เหลือก็เอาแบ่งมาทอดแล้วก็แบ่งให้เพื่อนไปด้วยครับผม วันนี้ก็รวมๆก็ได้ 5.4 กิโลนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับผม เดี๋ยวโอกาสหน้าไปแก้ตัวใหม่นะครับ
เมนูวันนี้นะครับ แบ่งมาทอดนะครับผมปลาตะเพียนกับปลาบู่แล้วก็มีปลานิลนิดหน่อยนะครับ ทำน้ำจิ้มเรียบร้อยนะครับผม น่ากินมากๆเลย เดี๋ยวชิมหน่อย อร่อยนะครับผมปลาสดๆอร่อยแน่นอนครับ ก็ยังไงก็ขอ ฝากติดตามช่องให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ